สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องหัวหน้าจร CATซิ่งค่ะ เราใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วทุกคน เหลืออีกไม่มากค่ะ นี่ จากที่นู้นจากที่ตาต้ายืนอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แต่ก่อนนะมันจะเป็นสระน้ำใหญ่ ก็พอสมควรนะลึกด้วย ใช่ เพราะว่าเราวัดจากปุ้งกีของ เจ้าไขลานนะคะ นี่ณตอนนี้ก็ ถือว่าเกินครึ่งละ วันนี้น่า จะประสบความสำเร็จค่ะ เดี๋ยวเจ๊พึ่งจะมาอัปเดตตอนเสร็จงานปากบ่อนะคะ ไปเย้ยไปเย้ยถอยมา เดี๋ยวค่อยไปแจกตั๋วนะจ๊ะไปเย้ยจ้า ไปเย้ยถอยมาก่อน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 ถอยมาถอยมาถอยมา อึ๊บปึ๊บอะ เพราะว่าจากนี่นะคะนี่ ก็ถือว่าไม่อีกไม่ไกล เราก็จะ ออก ไปวิ่งดินขาย แต่ได้ยินว่าถ้าดินยังเหลืออยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะนู่นน่ะที่ติดกับกำแพงฝั่งนู้นนะคะเขาก็จะเอาเพิ่ม ก็เดี๋ยวเราคอยดูก่อน ว่าเราจะได้เทงานเที่ยวอีกไหมนะคะ มันจะมีสองอย่างคอยดูก่อนว่าดินเราจะเหลือเยอะไหม แล้วฝั่งทางนี้ค่ะ ได้ยินว่าน่ะข้ามคลองน้ำไปฝั่งนี้นะคะ จะเขาก็อยากได้เหมือนกัน ดูน้ำไหลตลอดเลยน้ำ ไหลออกมาแรงเหมือนกันนะเนี่ย น้ำก็ยังเหลือเยอะอยู่ ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่านะทุกคนค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำยางอ่ะจะไหลลงมาหาสระเนี่ย คงจะไม่มีปลาหรอกมั้งเนาะ FC จ๋า เนี่ยน้ำมันจะไหลตลอดเลยปุ๊บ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 เนี่ยไหลมา น้ำก็ไหลตลอดเลยไหลแรงด้วยนะ อ่ะ เราก็จะถมไปเรื่อยๆยอดสุทธิที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะมาแจ้งตอน เสร็จงานเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะมารวมให้ โยกละโยกละตาตา แต่เจ้าของเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยจะลึกหน่อย เพราะฝั่งนู้นจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะแต่ตรงนี้แหละ ฝั่งทางนี้แหละค่ะเนี่ยตรงที่เป็นหญ้าๆนี่แหละจะลึกหน่อยเขาบอกว่างี้นะ เขาเคยล้วงเอาขึ้นไปทำทาง ใช่ล้วง ไปทำทางลาดยางนี่แหละค่ะฝั่งตรงข้างนี่แหละ ตาต้าสายดัน ออกตะลุยงาน วันนี้ก็วิ่งกัน5คันเหมือนเดิมค่ะไร้สังกัด2แล้วก็เรืองแสงอีกโอ้ไร้สังกัด3เรืองแสง2เนาะรถบริษัท เหลืองอารามงามแท้คิวของเหลืองอารามงามแท้ค่ะ น้องมาร์ค วันนี้ไม่ค่อยโหดไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะเสียงไม่ค่อยแปรนนะ บกพร่องผิดปกติตรงไหนหรือเปล่าเนาะมาร์คนี่ เสียงจะนิ่งๆเนิบๆ มาแล้วอ่ะมาแล้วปกตินี่ประมาณนี้นี่ต้องแบบ ปันปาดแล้ว <laughs> ตามสไตล์วัยรุ่นเนาะทุกคนเนาะ ช่วงเช้าๆก็อาจจะ ถ้าลาวเขาจะบอกว่าสวอย <laughs> ถ้าไทยเขาออกจะมาว่าแห้ง <laughs> เผาน้องนุ่งตัวเองแล้วค่ะทุกคนค่ะโอ้ยมาก็บอกว่าโอ้ยเจ๊เผาผมเปล่าเนอะ นี่เสียงมันต้องเสียงให้มันออก ออกกำลังขาหน่อยสิมาเอ้ย <laughs> เหยียบคันเร่งเนิบๆ ลงกินน้ำเย็นอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ รู้ตนสาดแท้ เนาะ นอนค่ะ นางแห้งเมื่อคืน <laughs> ขับไปลงมากินน้ำเย็นไปดีนะคะวันนี้เอากระติกน้ำเย็นมาอยู่ตรงนั้นจอดแล้วก็กินดีกว่าเพราะว่าเราต้องคอยไงเพราะว่า เราวิ่ง เขาเรียกว่าอะไรนะร่องสวนมันเนาะมันต้องเข้าออกได้ทีละคันจ้ะแต่ก็จะ ไม่ได้เสียเวลามากนะ เหมือนคนหนึ่งออกมานี่ก็อีกคันก็ตามเราก็คอยแล้วค่อยสวนกันไป เขียวมิ้น มาแล้ว เสียงนี่นิ่งมากเลยคันนี้เงียบ เขาบอกว่าแต่ก่อนนี่เขาจะขับสีแดงนะน้องอาร์มเขาจะขับสีแดงเสียงมันจะแบบ ปืนๆอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้ตอนแรกๆน้องบอกว่าน้องไม่ชินอ่ะ <laughs> เหยียบยังไงมันก็ไม่ดังไงแต่ทุกวันนี้ชินแล้วชินแล้วเขาบอกว่า ขับคันเงียบๆนิ่งๆนี้ก็ดีไปอย่างก็คือว่ามัน ไม่ค่อยหนวกหูเท่าไหร่ <laughs> มันไม่ค่อยหนวกหูชาวบ้านนะคะ ยกเลยอ่ะ ติดไว้ก่อน ติดตัวไว้ก่อนนะจ๊ะ สีแดง แดง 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 ให้เนตรแกออกรถมาแต่ละคันมีแต่สวยๆนะทุกคนค่ะ ไร้สังกัดดังซึ่งน่ะ ประสบการณ์แกเยอะอะเรื่องด้านรถ แกก็เลยเหมือนแบบว่าเวลาก็ออกมาแต่ละทีคือมันเป๊ะ ใช่ค่ะ น้อยที่จะมี จุดบกพร่องนะ ตามที่ อาเพิ่งอยู่กับเฮียเนตรมานะ แกเสียงนิดนึงเนี่ยเวลาแกเอียงหูฟังแกก็จะบอกว่าเออเหมือนจะใช่เปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะใช่แกสังเกตรถดีใช่ก็สอนเหมือนแกก็สอนเราให้เราพยายามแบบ ฟังเสียงรถให้เด็กๆด้วยให้น้องด้วยอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ <laughs> เนาะก็อยู่ด้วยกันก็ต้องดูแลกันไปเนาะก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานของเรืองแสงเคหกิจขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ และหวังอย่างยิ่งว่าทุกคนจะยังรักและติดตามที่ หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งไปนานๆนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ วันนี้ สำหรับท่านใดที่ทำงานก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวจะเพิ่งจะมาอัปเดตตอนใกล้ๆจะเสร็จอีกสักคลิปเนาะไม่ได้ลงไปบ่อนะคะ เพราะว่า หน้างานของเจ๊พึ่งต้องอยู่คอยฉีกตั๋ว ก็เดี๋ยวเจ๊พึ่งจะมาอัปเดตใน ครั้งหน้าให้ทุกคนได้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า